สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูหนูนาอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนท่าทางประกอบเพลงปลุกใจเราสู้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำท่าพร้อมกับอธิบายไปทีละท่อน ให้นักเรียนปฏิบัติตามนะคะ สามารถหยุดและปฏิบัติตามไปทีละท่อนจนจบเพลงได้เลยค่ะ เริ่มจากท่าแรกนะคะ วิ่งเข้ามาในช่วงของทำนองเพลงจนจบแล้วยืนตรงแบบนี้นะคะ บรรพบุรุษนั่งตั้งเข่าคุกเข่าแบบนี้ บรรพบุรุษของไทย มือซ้ายวางที่หน้าขานะคะ มือขวาไว้มือระดับศีรษะของไทย แต่โบราณนะคะ มือขวาใช้นิ้วชี้คว่ำแล้วไกลออกไปชี้ไปที่ด้านหลังนะคะ มือซ้ายจีบทรงหลัง ต่อไปท่อน ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเหย้านะคะ จีบปรกข้าง ปกบ้าน ป้องเมืองม้วนออกเป็นตั้งวงบนนะคะ และคุ้มเหย้าทำท่าทางเป็นรูปบ้านแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นท่อนเสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา ให้ลุกขึ้นยืนเหลื่อมเท้าแบบนี้นะคะ และมือซ้ายตั้งแขนขึ้นมา เสียเลือดเสียเนื้อ ลูดมือขวาจากไหล่ซ้ายไปจนถึงข้อมือ เสียเลือดเสียเนื้อ มิใช่เบา มือซ้ายเท้าเอว มือขวาตั้งระดับอกนะคะ แล้วส่ายมือเป็นท่าปฏิเสธ มิใช่เบา หน้าที่เรานะคะ มือซ้ายกำมือนะคะ ตั้งนิ้วโป้งไว้ระดับอก หน้าที่เราแบบนี้ รักษาสืบไป มือซ้ายเท้าเอว มือขวาค่อยๆผายมือออกไปด้านข้างค่ะ ท่อนลูกหลานเหลนโหลนภายหน้านะคะ มือซ้ายเท้าเอว มือขวาใช้นิ้วชี้ เดาะข้อมือ3ครั้ง ลูกหลานเหลนโหลนภายหน้าไว้มือขวาเหมือนเดิมนะคะ จะได้มีพระสุธาอาศัย คว่ำมือทั้งสอง จะได้มีพระสุธา3ครั้งแบบนี้ อาศัย ท่อนอนาคตจะต้องมีประเทศไทยนะคะ อนาคตมือซ้ายเท้าเอว มือขวาใช้นิ้วชี้หักข้อมือเข้าหาตัวแบบนี้นะคะ อนาคตจะต้องมีกำมือขวาและทุบลงที่มือซ้ายแบบนี้ จะต้องมีประเทศไทยไว้มืออีกหนึ่งครั้ง ต่อไปมิยอมให้ผู้ใดมาทำลายนะคะ มิยอมให้ผู้ใด ถูมือแบบนี้มาทำลาย แล้วกางมือออก
จบไปแล้ว1บทครึ่งเพลงนะคะ นักเรียนลองทบทวนท่ารำด้วยตัวเองดูตั้งแต่แรกนะคะ
ต่อไปบทที่2แล้วนะคะ เริ่มต้นที่ท่อนถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่นนะคะ ง่ายมากเลย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตร ก็ไม่หวั่น ถ้าปฏิเสธแบบนี้ ต่อไป จะสู้กัน ดึงกางเกงขึ้นนิดนึง จะสู้กัน ไม่หลบ ทำท่าหลบแบบนี้ มือซ้ายตั้งวงบน มือขวาตั้งวงระดับปากนะคะ ไม่หลบ หมุนตัว ทำอีกข้างหนึ่ง หนีหายเป็นมือขวาตั้งวงบน มือซ้ายตั้งระดับปาก ต่อไป สู้ตรงนี้นะคะ สู้ตรงนี้ใช้นิ้วชี้แบบนี้ คว่ำลงที่พื้น ชี้พื้น สู้ตรงนี้ สู้ที่นี่ ทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สู้จนตาย สู้จนตาย ผายมือออกแบบนี้ สู้จนตาย ต่อไปถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดูนะคะ ถึงเป็นคนชี้เข้าหาตัวแบบนี้ใช้นิ้วโป้งนะคะ ถึงเป็นคนสุดท้าย นิ้วชี้หักข้อมือเข้าหาตัว ก็ลองดู ดึงผ้าขึ้นหรือกางเกงขึ้นเล็กน้อยนะคะ ต่อไปท่อนบ้านเมืองเราเราต้องรักษานะคะ บ้านเมืองเราทำท่าตัวเราเหมือนเดิมเลย บ้านเมืองเราเราต้องรักษา คว่ำมือนะคะและผสานการระดับหัวเข็มขัด อยากทำลายเชิญมาเราสู้ อยากถูมือแบบนี้ทำลาย อยากทำลาย กางมือออกนะคะ พร้อมกับกระทืบเท้าหนึ่งครั้ง อยากทำลาย เชิญมา หงายมือแบบนี้และงอแขนเข้าหาตัวเล็กน้อย เชิญมา เราสู้ก้าวเท้าพร้อมกับดึงกางเกงหรือว่าผ้าขึ้นเล็กน้อยนะคะ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เกียรติศักดิ์ เกียรติศักดิ์ไว้มือแบบนี้ของเราถ้าตัวเราเหมือนเดิม เราเชิดชู เราเชิดชูโกยมือขึ้นระดับศีรษะนะคะท่อนสุดท้ายแล้ว เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว เราสู้ไม่ถอยจน ย้ำเท้า เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว ก้าวเท้าพร้อมกับดึงผ้าขึ้นเล็กน้อย จบแล้วค่ะ ลองทำตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เปล่า หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนหลอนภายหน้ จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่ลบหนีหาย สู้ตรงสู้สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยคนก้าวเดียว